สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูกมลชนกอีกครั้งนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลย วันนี้เราจะมาเรียนการเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับที่จำนวนหลักไม่เท่ากันเป็นยังไง ตัวอย่างเช่น ครูมีจำนวน 347 กับ 1,251 มาให้นักเรียนเปรียบเทียบ 2 จำนวนนี้จำนวนไหนมีค่ามากกว่านั่นเอง สังเกต 347 มีกี่หลักลูก มีจำนวน 3 หลักใช่ไหมคะ 1,251 มีจำนวนกี่หลัก 4 หลักใช่ไหมคะ จำนวนไหนมากกว่าลูก จากคลิปที่แล้วครูสอนไปแล้วว่าจำนวนใดที่มีจำนวนหลักมากกว่า แสดงว่าฝั่งนั้นจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่านั่นเอง ก็แสดงว่า 1,251 มากกว่า 347 นั่นเอง ถูกไหมคะ หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ 347 มีค่าน้อยกว่า 1,251 นั่นเองนะคะ อันนี้คือกรณีเปรียบเทียบจำนวนหลักไม่เท่ากัน สังเกตง่ายนะคะ สังเกตที่จำนวนหลักนั่นเองว่าจำนวนใดที่มีหลักมากกว่าก็แสดงว่าจำนวนนั้นมีค่ามากกว่านะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งเช่น 3,050 กับ 30,500 ดู 3,050 กับ 30,500 นักเรียนสังเกตดู 3,050 มีกี่หลักลูก มีจำนวนหลัก 4 หลัก 30,500 มีกี่หลัก นักเรียนก็นับ 1 2 3 4 5 5 หลัก ฝั่งไหนที่มีจำนวนหลักมากกว่า แสดงว่าจะมีค่ามากกว่า นักเรียนคิดว่าตัวไหนมากกว่า ดังนั้น 30,500 จะต้องเป็นยังไง มากกว่า 3,050 นั่นเอง เข้าใจยังคะ จาก 2 ตัวอย่างที่คุณครูอธิบายพอจะเข้าใจไหม นักเรียนจำง่ายๆเลยว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้ มาดูตัวอย่างในแบบฝึกนะคะ หน้า 25 เดี๋ยวคุณครูอธิบายเสร็จ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกนั่นเอง มาดูตัวอย่าง ข้อ 1 เปรียบเทียบโดยเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยม มาดูข้อ 1 คุณครูจะยกตัวอย่างนะ 1,865 กับ 991 สังเกตอะไรเมื่อกี้ครูบอกแล้ว เขาถามว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่า สังเกตอะไรคะ จำนวนหลักนั่นเอง 1,865 มีกี่หลักลูก 4 หลัก 991 มีกี่หลัก 3 หลัก ฝั่งไหนที่จำนวนหลักมากกว่า 1,861 เอ้ย 65 ถูกไหมคะ แสดงว่าฝั่งนี้มากกว่า นักเรียนต้องเติมเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายมากกว่าลงไปนั่นเอง พอจะเข้าใจยังคะ อ่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจคุณครูจะยกตัวอย่างอีก มาดูข้อนี้ ข้อ 4 2,456 อันนี้มีกี่หลัก 4 หลัก อันนี้เขียนในรูปกระจายใช่ไหมคะ เราเรียนไปแล้วคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ 20,000 บวก 3,000 บวก 100 บวก 20 บวก 5 รวมได้เป็น 23,125 ถูกไหมคะ อันนี้เขียนในรูปกระจาย ถ้าเรารวมแล้วจะได้จำนวนนี้ 23,125 ถูกไหมลูก ทีนี้เรามาดูซิ ไอ้ 20,000 นี่มีกี่หลัก 1 2 3 4 5 5 หลัก ฝั่งนี้ 5 หลัก ฝั่งนี้ 4 หลัก ฝั่งไหนมากกว่า ฝั่งไหนลูก ฝั่งที่มากกว่า ถูกไหมคะ ฝั่งใดที่มีจำนวนหลักมากกว่า แสดงว่าฝั่งนั้นมีค่ามากกว่านั่นเอง เติมเครื่องหมายอะไรลูก น้อยกว่าลงไป หรือบางคนจำง่ายๆก็อ้าปากฝั่งที่กว้างไปหาฝั่งที่มากนั่นเอง แหลมๆเนี่ยหันไปด้านที่น้อยกว่านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกอีกตัวอย่างหนึ่งข้อนี้ ข้อ 10 ข้อ 10 49,182 384,765 อันนี้มีกี่หลักลูก มี 5 หลัก มีถึงแค่หลักหมื่น โอ้อันนี้มีถึงหลักแสนเลยมีกี่หลัก 6 หลักใช่ไหมคะ นับเลยลูก หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน มีกี่หลัก 1 2 3 4 5 6 6 หลัก คุณครูบอกว่าฝั่งไหนที่มีจำนวนหลักมากกว่า แสดงว่าฝั่งนั้นมีค่ามากกว่า แสดงว่าข้อนี้ตอบเครื่องหมายอะไรเอ่ย 5 หลักจะต้องน้อยกว่า 6 หลักอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปเลย ทีนี้นักเรียนพอจะเข้าใจยัง อ่ะ ต่อไป มาดูข้อ 8 ครูยกตัวอย่างอีกข้อ 8 1 ข้อ นักเรียนสังเกต ฝั่งนี้เขาเขียนในรูปกระจายใช่ไหมคะ นักเรียนต้องรวมก่อนว่ามันคือจำนวนอะไร 5,000 บวก 0 บวก 0 บวก 9 มันก็จะได้ 5,000 อะไรลูก หลักร้อยเป็นเลข 0 หลัก 10 ก็เป็นเลข 0 หลักหน่วยเป็นเลข 9 ได้เป็น 5,009 ทีนี้อันนี้มีกี่หลักลูก อันนี้มี 4 หลัก แต่ฝั่งนี้มีกี่หลัก 1 2 3 4 5 มี 5 หลัก แสดงว่าฝั่งไหนมีค่ามากกว่า 59,009 ถูกไหมคะ เราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าลงไปเลยแบบนี้ เข้าใจยัง พอจะเข้าใจยังคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อ 2 ใหญ่กันนะคะ พิจารณาจำนวนต่อไปนี้แล้วเติมคำตอบให้ถูกต้อง เขาให้จำนวนนักเรียนมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 จำนวน ดังต่อไปนี้ นักเรียนดูข้อ 1 จำนวนจุดๆที่น้อยกว่า 10,000 ครูยกตัวอย่างข้อ 1 นะ จำนวนใดที่นักเรียนคิดว่าน้อยกว่า 10,000 8,469 มี 4 หลัก 24,596 มีกี่หลัก 5 หลัก 10,731 ก็ 5 หลัก 36,105 อันนี้ก็ 5 หลัก 52,842 อันนี้ก็มีจำนวน 5 หลัก ทีนี้ 10,000 ก็มีจำนวน 5 หลัก อันไหนที่จำนวนหลักน้อยกว่า 10,000 มีไหมคะลูก อันไหนคะ อันนี้ 10,000 เนี่ยมี 5 หลักใช่ไหมลูก อันนี้มี 4 หลัก อันนี้มี 5 หลัก ถูกไหมคะ อันนี้มี 5 หลัก อันนี้ก็ 5 หลัก นี่ก็ 5 หลัก อ่ะ อันไหนหลักน้อยกว่า 5 หลัก มีตัวเดียวใช่ไหมลูก คืออะไรคะ 8,469 นั่นเอง นักเรียนก็เอามาเติมเลย ทีนี้ อันนี้ตัดทิ้งได้เลย แล้วเอามาเติมแล้วตัดทิ้งได้เลย ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่าง ข้อ 3 จำนวนใดอยู่ระหว่าง 20,000 กับ 25,000 ความหมายก็คือจำนวนที่มากกว่า 20,000 แต่น้อยกว่า 25,000 นั่นเอง อันไหนที่มากกว่า 20,000 ลูก เรามาดูจำนวนที่มากกว่า 20,000 ก่อน อันนี้ 24,596 มากกว่า 20,000 ไหมคะ มากกว่าอันนี้ดอกจันไว้ก่อน 10,731 อันนี้เป็นไง เลขอันนี้หลักหมื่นเลข1อันนี้หลักหมื่น เขาบอกว่าต้องมากกว่า 20,000 แสดงว่าอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ 36,105 เรามาดูมากกว่า 20,000 ไหมคะ มากกว่าก็จริง แต่เขาบอกว่าต้องน้อยกว่า 25,000 อันนี้มันเป็นยังไงกว่า 25,000 มันมากกว่า เพราะว่าอันนี้หลักหมื่นเลข 3 ใช่ไหมคะ แสดงว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ต่อไปมาดูอันนี้ 52,842 เขาบอกว่ามากกว่า 20,000 แต่น้อยกว่า 25,000 แต่อันนี้หลักหมื่นเลข 5 มันมากกว่า 25,000 แสดงว่าอันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ แสดงว่าตัวที่ถูกต้องคือตัวไหนคะ เรามาดูตัวนี้ 24,596 มากกว่า 20,000 ถูก และน้อยกว่า 25,000 ถูกไหมลูก อันนี้มัน 24,596 4,596 เนี่ยน้อยกว่า 5,000 ถูกไหมคะ แสดงว่าจำนวนนี้ถูกต้อง หนูก็เอามาเติมเลย 24,596 ก็ตัดออกไป เหลือแค่ 3 จำนวนที่ให้นักเรียนเติม เติมเองได้ไหมคะ เดี๋ยวลองเติมเองนะคะ ทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างข้อ 3 ใหญ่ ให้นักเรียนเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่าง ยกตัวอย่างข้อไหนเอ่ย ข้อ 2 แล้วกัน ตู้เย็นราคา 8,680 บาท โทรทัศน์ราคา 23,590 บาท ตู้เย็นราคา เขาให้เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าโทรทัศน์นั่นเอง ราคาตู้เย็น 8,680 มีกี่หลัก 4 หลัก 23,590 มีกี่หลักลูก 5 หลัก อันนี้มองง่ายมากเลย แสดงว่าตู้เย็นเป็นยังไงกว่าโทรทัศน์ ราคาเป็นยังไงกว่าคะ ราคาน้อยกว่านั่นเอง ถูกไหมคะ เพราะว่าตู้เย็นมีแค่จำนวน 4 หลัก แต่โทรทัศน์มีจำนวน 5 หลัก คุณครูพูดไปแล้ว ถ้าฝั่งใดมีจำนวนหลักมากกว่า แสดงว่าจำนวนนั้นมีค่ามากกว่า ก็แสดงว่าตู้เย็นน้อยกว่าโทรทัศน์นั่นเอง นักเรียนก็ต้องเติมคำว่าน้อยกว่านะคะ นักเรียนห้ามเติมเครื่องหมายนะ เพราะโจทย์เขาบอกมาเลยว่าให้นักเรียนเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่ง มาดูข้อนี้ ข้อนี้ ข้อ 4 ข้อ 4 ค่อนข้างยาก อ่ะ ดู อำเภอหนึ่งมีผู้ชาย 27,599 คน มีผู้หญิง 27,683 คน อำเภอนี้มีผู้ชายมากกว่าหรือน้อยกว่าผู้หญิง อ่ะ เรามาดู คุณครูบอกว่าถ้ามีจำนวนหลักเท่ากัน อันนี้ 5 หลัก ใช่ไหมลูก อันนี้ก็ 5 หลักใช่ไหมคะ มีหลักเท่ากัน อันดับแรกให้ดูที่หลักหมื่นก่อน หลักมากสุดคือหลักหมื่น อันนี้เลข 2 อันนี้เลข 2 ทีนี้หลักหมื่นเท่ากันทำยังไง ให้ไปดูหลักถัดไปคือหลักพัน อันนี้หลักพันเลข 7 อันนี้หลักพันเลข 7 อ่ะ หลักพันเท่ากันอีกทำยังไง ให้ไปดูที่หลักถัดไปคือหลักร้อย อันนี้หลักร้อยเลข 5 นี้หลักร้อยเลข 6 อ่ะ ทีนี้ได้ละ เลข 5 เป็นยังไงกว่าเลข 6 ลูก เลข 5 มีค่าน้อยกว่าเลข 6 ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราก็ตอบได้เลยว่าจำนวน 27,599 เนี่ย น้อยกว่า 27,683 นั่นเอง ทีนี้แสดงว่าเราก็ต้องตอบว่าผู้ชายมีจำนวนเป็นยังไงกว่าผู้หญิง น้อยกว่า ถูกไหมคะ นักเรียนก็เติมคำว่าน้อยกว่าลงไป ทีนี้พอจะเข้าใจยัง ทีนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนดูคลิปแล้วก็ทำแบบฝึกหน้าที่ 25 นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูในอัลบั้มนะคะ วันนี้คุณครูก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ